สวัสดีครับผม มื้อนี้เฮาก็ยังอยู่หมายเก่ากันอยู่นะครับ หมายที่ยิงชะโดในคลิปที่แล้วแล้วครับ เพราะว่าช่วงนี้น้ำขึ้นก็เน้นหมายนี้ไว้ก่อนครับ เพราะว่าถ้าน้ำแห้งลงมาแล้วมันบ่เห็นปลานะครับ บ่แม่นหยังดอก เพราะช่วงนี้ก็เข้ามาเบิ่งเรื่อยๆครับ มาติดกันอยู่สองมื้อวะครับ เว้นไปมื้อหนึ่ง มื้อนี้มีโอกาสครับ ก็เลยเข้ามาอีก เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกครับ บ่ได้เฮ็ดหยังครับ ก็เลยได้มาแต่เช้าเนี่ย มาลุ้นปลานิลครับมื้อนี้ เทื่อมันผ่านมาเห็นครับ ปกติปลานิลสิผ่านดูครับหมายนี้ แต่ว่าสองมื้อก่อนที่เข้ามาบ่เห็นครับ เห็นแต่ชะโด ปลาเล่นอยู่รอบนอกหลายครับ เพราะว่าแหนมันยุบลงหลายแล้ว ปกติทางนอกพุ้นแหนที่ยังหลายครับ ที่พ้นน้ำอยู่ แต่ว่าตอนนี้มันเน่าจมลงไปแล้วครับ ปลาก็เลยสิล่องอยู่รอบนอก แต่ว่ามื้อนี้สิมาลุ้นเบิ่งครับว่าสิเข้ามาฝั่งให้ยิงบ่ครับมื้อนี้ เดี๋ยวตัดภาพไปบรรยากาศสภาพหมายกันเนาะครับ สภาพหมายก็เป็นหมายเก่าเฮานี่แหละครับผม หลังจากที่เฮาดำชะโดไปอยู่จุดนี้เนาะครับ จากคลิปที่แล้ว ก็ได้ไปแต้มเดียวเท่านั้นแหละครับ ปลาเข้าห่างครับ เพราะว่าปลามันสิเข้าช่วงนี้ครับ ช่วงกลางที่น้ำเป็นว่างๆนะครับ ปลาที่ผ่านฟากหลักไปพุ้นครับ ฟากหลักที่เป็นใส่ตะข่ายไปพุ้น ปกติสิเข้ามานี่ดูครับ แต่ว่าช่วงนี้น้ำขึ้นช่วงนี้แหนมันยุบลงครับ ปลาแหนปลาสลายมันยุบลงครับทางกลาง ก็เลยให้ปลาเที่ยวล่องกลางมันครับ ส่วนมากก็แนมไปเห็นอยู่พุ้นแหล้วครับ แต่บ่ยิงหรอกครับ มันไกลแฮงครับ ยิงบ่ถืก เพราะว่ามันกะระยะยากครับ ไกลจัดครับ ระยะประมาณ 30 เมตรขึ้นครับ ก็เลยมานั่งลุ้นนำฝั่งเลยครับ เอา 10 เมตร 15 เมตรนี่แหละครับ บ่เกิน 20 เมตรนะครับ ถ้าได้ยิง ไปครับ ไปลุ้นนำกัน ว่าสิมีโตให้เห็นบ่ครับมื้อนี้ มื้อที่สามแล้วครับ ไปเลยครับ ไปลุ้นนำกัน เรียบร้อยครับ ปลานิลดอกนี้ โอ้ หลังจากที่เฝ้ารอมาหลายมื้อครับ ตามหาปลานิลมาหลายมื้อแล้วครับ <laughs> บ่พ้อครับ แต่มื้อนี้พ้อแล้วครับ ล่องมาเห็นแล้วครับมื้อนี้ ปึ๊บ ดินครับ พันปลานี้แล้ว ปล่อยไปอยู่ก่อน ปล่อยมันซะก่อนครับ โอ้ ลอยมาอย่างงามครับตัวนี้ โอ้ โอ้ พอจังใดครับ หมายนี้เคยมีปลานิลเนาะ หลังจากน้ำขึ้นมัน มามื้อนั้นก็บ่เห็นปลานิลครับ มามื้อนี้ มาลุ้นปลานิลเนี่ย เตรียมเข้ามาหาดอก เข้ามาแล้วครับมื้อนี้ มันยังแห้งอยู่ครับ ยังแห้งอยู่ โอ้ยังสูอยู่อ่ะ มันไม่ยอมแพ้เลยตัวนี้มันแรงจัดอีหลีครับ โอ้แห้ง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  น้ำคุณเอเลียเลยครับตั้งแต่ เอาครับ ดอกแรกครับปลานิ่นแล้วครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกครับมันนี้ก็เลยได้มาแต่เช้าเนี่ย4 โมงเช้าครับมันนี้ ยังอยู่ไม้เก่าครับสำหรับคลิปนี้ เพราะว่าไม้นี่สิได้ยิงตอนน้ำขึ้นนะครับ ถ้าน้ำลงแล้วก็บ่ใครได้ยิงแล้วครับ ก็เลยฉวยโอกาสช่วงน้ำขึ้นนะครับพอไม้นี่ สัก3-4 มือก่อนว่าซั่นดอก ตัวบ่ใหญ่ครับประมาณใส่2 โลครับเกือบ2 โล โลกว่า ใส่กำลังงามครับตัวนี้ โอ้ ดิ้นละดิ้นละ ยอมแต่หมองเอาแล้วครับมันยากไงเพราะว่าเขาฟันกงไม้ทึบไว้เนาะครับ ฟันออกเป็นอะไรกะบ่มีหมองบังเจ้าของครับ ปลามากก็จะเห็นเฮาเนาะ ลองดึงมันก่อนสิได้บ่ตัวนี้ จักถึกได้แล้วครับ ลอยมากครับมันใส่กันรถ <laughs> เห็นก่อนเลยครับคันบ่เห็นก่อนกดช็อตบ่ทันนะครับเพราะมันมาไก่แห้งมันจะขึ้นเลยครับ ตรงนี้ก็บ่ได้ใส่ครับ โอ้บ่ไหวครับลงไปเบิ่งข้างล่างกันดีกว่าผมว่า ลงไปเบิ่งข้างล่างครับเพราะว่ามันเกาะ ตัดคลิปแป๊บนึงครับเดี๋ยวเจอกันข้างล่างเลยครับ มาแล้วครับมาทีนี้ เบิ่งโตปลากันครับ โอ้น้ำขึ้นมา3-4 มือจังเห็นปลานิลครับ ใช่ครับพ่อได้อยู่ครับ โอ้ยผมยิ่งเกือบบ่โดนเกือบหลุดตัวนี้ หมองเล่งบ่ถนัดครับบ่ได้ทับไรครับชุใส่เลย จับอยู่ใส่เลยครับ ติดนิดเดียวครับมินมิน เกือบบ่ได้กินครับ ตัวงามอยู่ครับ ขออนุญาตเก็บปลาครับผม เดี๋ยวไปพอกันเทิงๆครับบัดทีนี้ นั่งอีกจัก2-3 ชั่วโมงครับหามันเข้ามาอีก ไปครับไปลุ้นกัน พี่น้องมาไล่เขามา ลงสักครับ อุ้ยเขามาจังหวะผมเผลอครับ เดี๋ยวรอมันขึ้นมาก่อนครับ ปลาไต่ปลาแหนมาผมยิงขามหลัง ผมเปื้อหน่อยพูดครับ ผิดพลาดเลยครับดอกนี้ โอ้ยแต่เสียดายจัง โอ้ย ขามหลังไปเลยครับ เพื่อผิดพลาดน้อยเดียวครับ โอ้ย มันลอยพันปลาเหนียครับมันเป็นเหนียหนาๆครับ โอ้ย ถ้ารุ่นบาดไหม สิมีโอกาสบ้างครับบัดทีนี้ โอ้ยเสียดายครับเสียดาย ว่าสิสายแลนจวดเด้อว่ะเอาไหมครับ เบิดมันแล้วครับมื้อนี้ ได้แต้มเดียวคือเก่าแล้วครับหลังจากที่เฮาลั่นไป2นัดเนาะ ชะโดก็พลาดไปครับ มาเบิ่งน้ำหนักร่วมกันครับมื้อนี้ สั่งเฮาอยู่ที่ศูนย์นะครับ รุ่นน้ำหนักกันครับ ตัวนี้สิได้จักโลครับ2 โลครึ่งครับปลาตัวนี้ ปลานิลใส่2 โลครึ่งครับ พลาดชะโดไปตัวหนึ่งครับประมาณใส่ประมาณโลกว่าครับเกือบ2นี่แหละ ผมยิ่งใจห่อนโพดครับ ปลามันบ่ยอมขึ้นผมก็ใส่เลยใจห่อนแห้ง ได้มาแต้มเดียวครับมื้อนี้ เกือบบ่ได้แล้วนะครับ เกือบรอดครับยิ่งติดมินๆนึงครับ เกือบไปครับปลามันขึ้นสูงนะผมเพื่อรอดท้องครับเกือบบ่ถึง ปลามันร้อนขึ้นจังหวะสิยิงบ่ดีครับจังหวะสิลั่นบ่ดีครับ ก็มีแต้มเดียวครับสำหรับคลิปนี้ ที่เขาลั่นไป2เนาะ ก็ฝากไว้นำแน่ครับผม ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ครับผม ท่านใดมีปัญหาสงสัยหยังก็จะสอบถามผมก็ สอบถามได้นะครับถ้าผมหูผมก็จะยินดีตอบให้ครับผม สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายแล้วครับ สวัสดีครับ